ปั๊มนมได้น้อยเช็คด่วนกรวยปั๊มนมพอดีไหม แม่ๆรู้ไหมคะว่าการที่ปั๊มนมออกมาได้ไม่เยอะ อาจเกิดจากกรวยปั๊มนมไม่พอดีกับเต้า ถ้ากรวยใหญ่พื้นที่เหลือเยอะเกินไป จะทำให้ดูดไม่ค่อยออกไหลช้า และทำให้ลานนมเป็นแผลพองได้ ถ้ากรวยเล็กแคบเกินไป นอกจากจะไหลน้อยยังทำให้เจ็บหัวนม การเลือกกรวยที่ขนาดพอดี จะช่วยให้น้ำนมไหลเยอะ ปั๊มได้เกลี้ยงเต้าได้มากขึ้น และไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณหัวนมได้ ฉะนั้นก่อนซื้อควรวัดอย่างถูกต้อง โดยใช้ไม้บรรทัดวัดขนาดความกว้างหัวนม แต่ไม่รวมลานนม แล้วนำขนาดที่ได้มาเทียบกับขนาดกรวยตามคำแนะนำของแบรนด์ได้เลยค่ะ หากคุณแม่กำลังเตรียมซื้อเครื่องปั๊มนมไปใช้ที่โรงพยาบาลก่อนคลอด แนะนำให้อายุครรภ์ 7 เดือนขึ้นไป โดยหลังจากวัดขนาดแล้วให้เผื่อเพิ่มไปอีก 3-5 มิล เพราะหลังคลอดขนาดจะขยายเพิ่มขึ้นค่ะ สุดท้ายการวางหัวนมให้อยู่ในตำแหน่งบริเวณกลางกรวยปั๊มนมพอดีก็สำคัญ เพราะแรงดูดที่มาจากรอบทิศทางจริงๆ จะช่วยให้รีดน้ำนมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยังไงอย่าลืมเซฟคลิปนี้เก็บไว้ดูตอนจะไปเลือกซื้อเครื่องปั๊มนมกันนะคะ